สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาหรั่งพาเลาะเด้อครับเด้อ เอ่อตอนนี้อยู่ภูเขียวครับ รถมาล่อใส่น้ำตาลหลายอยู่ครับพี่น้อง ต้อม วี ไอ พี แอบมองครับผม
ยังอ่ะ ยังอ่ะ
รายงานตัวด้วย
เออ ไหนเบิ้งหันมาเบิ้งกันนะ
หันเบิ้งยังดูนี่
เออหันเบิ้งกันนะ
อืม รถหลายพี่น้องรถหลายรถใส่น้ำตาล จักสิได้ขึ้นย่ำใดดอก จะไปติดตามเนี่ย
ฮะ
ขอไปติดตามเนี่ย
มาไว้เลย
YouTube เด้อ YouTube เด้อ
เออ ไปเบิ้ง
เบิ่งหยัง
เอ้ย
อัดคลิปอยู่บ้านนี่ลง เขาอัดคลิปลงหุ่นเด้อล่ะ
อัดคลิปลงไปไหนตอนไหน
เอาก็เก็บคลิปไปเรื่อยๆเนาะที่ตัดต่ออยู่บ่ได้อัดไป บ่ได้แบบ ถ่ายยาวนะถ้าถ่ายยาวมันบ่ค่อยมีแนวเบิ่ง ก็ให้เบิ่งแต่รถแค่นี้แหละ ก็สิถ่ายเทื่อละ คลิปละ
ถ่ายพรของแม่นั่น
คลิปละสองไอ้สองนาทีกว่าสองนาที
อ่ะ อืมเออถ่ายทะเบียนพร้อม
ห่วยมันสิ แบนบ่ล่ะ
ฮะ
ไปโฆษณาให้เจ้า
<laughs> เอาถ่ายทะเบียนรถพร้อมเออ เอาถ่ายทะเบียนรถพร้อมเออถ่ายทะเบียนรถพร้อมเร็วๆ
บ่
เขาจะสิดังไหมรถนี่ เอา เร็วๆๆถ่ายทะเบียนรถพร้อมนี่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฝนตกเมื่อกี้พี่น้อง พอซุ่มๆนี่แหละพอเย็นๆนี่แหละพี่น้อง บ่มีอิหยังเบิ่งหลายหรอกครับเบิ่งแต่รถครับผม รถหลาย สิได้ขึ้นบ่บุดอกมื้อนี้ โอเคครับพี่น้องติดตามกันเด้อ นี่แหละครับพี่น้อง ก็ กำลังขึ้นงานครับ ของหวานคือเก่าครับพี่น้อง เที่ยวนี้ก็สิไปลงปราจีนครับพี่น้อง เข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนประมาณสี่ทุ่มกว่าครับ เพิ่งจะได้ขึ้นครับผมพี่น้อง เที่ยวนี้มาขึ้นอยู่ ภูเขียวครับ รถหลายหลายเมื่อคืนนี่อยู่อยู่ลานจอดข้างนอก แล้วเขามาเขามาข้างในก็หลายครับพี่น้อง มันก็ได้ขึ้น ให้ชมบรรยากาศในโรงงานครับพี่น้อง <coughs> สามคันนี้ก็ขึ้นแต่เมื่อคืนนี่ครับ แต่ทันได้ออกไปอยู่รอคนตีซีนครับพี่น้อง โอเคครับ รอติดตามกันครับผม ครับพี่น้องก็ตอนนี้ก็มาฮอด ปราจีนแล้วครับผม ตอนนี้ก็อยู่ ปราจีนครับ ก็ รอโรงงานอยู่ครับผม เดี๋ยวก็รอคนลงครับ ก็ฝนตกแฮงอยู่ครับมื้อคืนนี่ แล้วก็มื้อเช้านี่ครับผม รถเข้าหลายคันอยู่ครับ ก็ประมาณสายๆจักหน่อยแหล้วครับผม พู้นแหล้วครับหม้องลงของครับผม เห็นบ่พี่น้อง บรรยากาศดีอยู่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจังถ่าไปเบิ่งข้างในเด้อพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องกำลังลงของครับ ลงสองคนครับผม ก็ เป็นร้านโชห่วยแต่ว่าขาย ขายเหล็ก ขายหิน ขายไม้ฝาเชื้อราด้วยครับผม ข้างหลัง นี่ครับ ไม้ฝาเชื้อราไม้อัด แล้วก็เหล็กครับผม ก็บ่มีหยังหลายหรอกครับ คลิปผมก็ มื้อสองมื้อลงเทื่อหนึ่งนะครับเด้อ เพราะว่าผมก็สิถ่ายแค่ตอนขึ้นงาน ตอนรองาน ตอนขึ้นงาน แล้วก็มาจบคลิปอีกทีก็คือตอนลงงานครับผม ตอนมาถึงลูกค้าครับ ก็สิพยายามถ่ายแบบทีเดียวจบอยู่ครับผม ต้องหาโอกาสก่อนครับ ว่าบางที่ก็ บางสถานที่ก็ ก็เกรงใจเพิ่นเนาะ ย้านเพิ่นบ่ให้ถ่าย อย่างเช่นโรงงานใหญ่ๆอะครับผม โอเคครับพี่น้อง ติดตามกันครับ ครับพี่น้อง ใกล้เสร็จแล้วครับ ใกล้เสร็จแล้ว
เอ้ยช่วยหน่อย
เดี๋ยวฝั่งนี้ครับพี่น้อง เดี๋ยวฝั่งนี้แหละ มีเด็กครับ จับเด็กหรือเปล่าครับเนี่ย จับเด็กไหม ชื่ออะไร
ไม่บอก
ไม่บอกอีก ชื่ออะไร
ไม่บอก
ฟันหายไปไหนหมดอ่ะ
ไม่บอก ใครอ่ะ
ฟันหายไปไหน
ไม่บอก ไอ้
ก็ตัวเองอยู่ข้างในนี่
ว่า
นี่
ใคร
ตัวเองอยู่ข้างในนี่
ใครวะ
ฮีโน่ ฮีโน่อะไรวะเนี่ย เอฟ เอฟ
ชื่อผักบุ้ง
ชื่อผักบุ้งบ่ เอาไปผัดดิ ผักบุ้ง
ไม่เอา ที่บ้านหนูก็มีผักบุ้ง
ติดตามพี่น้อง ครับพี่น้อง ได้อีกอยู่ สี่ห้ากระสอบนี่แหละ ใกล้เสร็จแล้ว
ชื่ออะไรอ่ะ นาย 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 ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่บอก
ข้าบอกแล้ว เอ็ง บอกข้าไม่บอกจะแจ้งตำรวจว่าว่าว่า
นู่นชื่อนุ่น
นู่นเหรอ
อืมชื่อนุ่น
ไหนวะนู่น ลุงอะหมูหมูหมูไอ้บ้าหมู ชื่อนมแป้ง
ครับพี่น้อง ก็ เสร็จแล้วล่ะ ได้อีกสามสอบสี่สอบ ผมก็สิจบคลิปลงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ เจอกันคลิปหน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อครับเด้อช่องใหม่นะครับผม อาหรั่งพาเลาะครับ ก็สวัสดีครับผม